เรียนท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้รับ มอบหมายให้เป็นประธาน ในการมอบรางวัลเรียนดี และความประพฤติดีในวันนี้ ผมขอชื่นชม นักเรียน ที่ ได้รับรางวัลในวันนี้ ซึ่งมีผลมาจาก ที่นักเรียนทุกคน มีความเอาใจใส่ มีความขยันวิริยะอุตสาหะ มีความตั้งใจมีวินัยมีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ของความเป็นนักเรียน จนกระทั่งประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลในวันนี้ สิ่งที่ ขาดไปไม่ได้ ก็คือ ผมขออนุญาตเป็นผู้แทน ที่อยู่บนเวทีนี้ ขอบคุณคณะผู้บริหารของโรงเรียนคณะ ครูอาจารย์ และผู้ปกครองทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ ตั้งใจ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ บุตรหลานของพวกเราจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้รับรางวัลในวันนี้ นักเรียนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ก็เป็นเครื่องประกันส่วนหนึ่งได้ว่า หากนักเรียนยังคงที่จะ ไขว่คว้าหาความรู้แล้ว ยังมีระเบียบยังมีวินัยมีความรับผิดชอบของความเป็นนักเรียน ก็เชื่อมั่นได้ว่าจะประสบความสำเร็จ ต่อไปในอนาคต สิ่งที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ นอกเหนือจาก ที่ ได้รับรางวัลในการเรียนดีแล้ว อยากจะฝาก ให้ปลูกฝัง นักเรียน ให้เป็นคนดี มีความรับผิดชอบมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต เพราะจะเป็นเกราะป้องกันตัวไม่ให้ สิ่งที่ไม่ดี เข้ามาในชีวิตต่อไปในอนาคต ขอให้มีความรักความสามัคคี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้สังคม และประเทศ มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต สุดท้ายนี้ ผมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงดลบันดาลพระราชทานพร ให้ท่านและครอบครัวที่อยู่ณที่นี้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ